สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโขกเขาปลาพาเขาปลาหน่อไม้ ทั้งขุดหน่อไม้ทั้งขุดจิโปมเด้อค่ะมื้อนี้คิดว่าขออันใดเอาอันนั้นแหละ มกหน่อไม้ใส่จิโปมก็เสียบเด้ มาลุย
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม ไป
ใส่
นั่นดี
นี่
นั่นแหม่นอไม่แหม่
นี่นะ
แม่น
โอ้ยบ่เอาเด้อ
นะ
นี่นอที่เอาแล้วนี่
พาเขาปลาหน่อไม้อีกมือหนึ่งครับพี่น้อง
นี่บองที่นอแสบๆออกแล้วตั้งเวลาผิดหมู่เฮานี่
แม่น
ข้าแต่ไป ค้ำหาเห็ดปวก หน่อไม้แสบ หน่อไม้ออกกำกำ
ที่สุด แสบถึงแสบที่สุดบุญละพี่น้อง บอกตรงๆเลย แม่นแท้
ยับเด้อขัวกับสาย
นะอ่ะมาแม่นแท้เป็นนอกำๆนี่ทั้งสุดยอดนี่จังสิลักษณะนี่ ที่สุดเลย บ่เอาอันนี้ก็บ่เอานี่น้อยโพด นี่ บ่ต้องปอกเปลือกครับต้มทั้งเปลือก
แหนเลย
สุดยอด
นอแหนนอแหน
นี่แหละมันแซ่บ นั่นนั่นนั่น
เห็นแล้วสองนอผุด
นะ กระย่านบ่เห็นเนาะ ตาเธอหังบ่ค่อยดีเด้
ตาลายอีหลีว่ะมื้อนี้ตาลายเป็นตาลาย
นี่นี่
น้ำตาลขึ้นคือได้บุ ยอดมาก
สวยๆงามๆเลยครับ ตัดปลายออกเลยพี่นะ นั่นนั่นนั่น นี่ละนอเพิ่นก็สิประมาณนี้ครับนี่นี่ถ้าเป็นนอกำๆนี่
มาก่อนได้ก่อน
ก็สิปวดแอวจักหน้อยล่ะพี่น้องถ้ามาหาหนอใหม่นี่แต่ว่า ไผ่ชนิดนี้นี่บ่มีหนามเด้อพี่น้อง ไม่มีหนามครับ นี่กอเพิ่นนี่ บ่มีหนามเลย เอาง่ายครับนี่
โบเบ เบิ่งติล่ะ
งามเนาะ ฟ้าครึ้มคือเก่าล่ะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้
ว่าหน่อไม้ก็ขึ้นเลยเนาะ นี่อ้าวนี่เจ้าพยาธิร้ายนี่
ใส่เอามามันก็ได้อิหยัง อุ้ยบักเกีย
แม่นบอกคือบักขนิน
บักเกลือคักแน่ๆนี่แหล้ว
เอ้าให้พ่อใหญ่โดย
เอ
เรากิน้ก่อยดิ
ยตำบักเกลืออีพ่ออีแม่เอ้ย
เป็นจะได
เป็นยาฆ่าพยาธิชั้นดีครับ แม่น เท่าที่รู้มาเด้ นี่ล่ะเนาะประมาณนี้ล่ะมันแซ่บ ไผ่ชนิดนี้
บ้าขนาด จุดเดียวกันยุ่งจะได้จัง
เพราะว่าช่วงนี้มันหลาแล้ว มันมีอีกอยู่ที่ข้างใน
นี่แหละเนาะตัวใหญ่
นะ
ใหญ่เติบ ผูยังมีสอนกันไปอยู่นะ
นะ มันก็น่าเอาทางไหนเอาไง
ล่างนี่แหละ
โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นเลยพี่นอนหนึ่งอยู่ข้างนอกพี่เอาง่ายๆพี่ พุ่นห้วยห้วยหลายอยู่ตัวนี้
หลายอยู่มันออกแคบ อี
ออกมา นี่อุ้ย ทางพุ่นก็มีติ
เฮ็ดหยังวะ
แต่ว่าหันน้อยหลายเฮาก็บ่เอาดอกพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่นี่
ใส่เยอะนี่นะ
ครับ
โอ้ โอ้เห็ดไผ่ตัวนี้สะโพกหอมเห็ด
เออ มาหั่นบัดนี้ หยับมาหยับมา นั่น
ช่วงนี้เอาหน่อไม้ไปก่อนค่ะ สามเห็ด
นอนนั่นได้บ่
นี่นะ
ครับ ได้อยู่ดอกมั้ง
บ่
บ่ได้มาเอานอนนี่
ไผ
นี่เด้ หักเอาเลย แจ่ม
แซ่บแฮง
ครับ ก็คือนอละค่ำแหม ยาวนอน
ใส่
นั่นดิ
โอ้ แซ่บ
โอ้ย สองท่อน
พี่
โอ้ย อันนี้กำปื้อๆเลยพี่น้อง พี่ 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 ถม ถมน้ำ นี่ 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 กำคือกัน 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 หน่องาม มดก็หลายหลายเด้อพี่น้องในป่าไผ่นี่
อู้
ปาดข้างเทิงขึ้นอีกก็ได้
ท้อง
เออ พุ่นเอาทางพุ่นบ่นอนนั่น
อุ้ยเอาเถอะ
สองนอติ
เป็นสั่นขึ้นไปอยู่หัก
ก็บ่แม่นว่าสิหาง่ายเด้อพี่น้องหน่อไม้อันนี้ก็ได้เหลียวเห็นยากคือกันเด้นี่
แหละ
ค่อยแซะค่อยงัดเอาคือกันเด้นี่พี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวดึงหนวดอยู่
เออมึงเนี่ยเปียงพุ่นนัวงามๆ
แซ่บ
หมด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  นี่นั่นนั่นนั่น
คุยหมดเลย
โอ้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 แดดแดดแดด
เฮ้ยขี้ดิน โอ้ยหมด
โป๊ะ นาน
นี่นะ
ครับ
บ่
เอาบ่บ่เอาก็บ่เอา
โอ้ย
มีอีกบ่
บ่
นี่เด้นี่เด้
เนี่ย พี่ก็งาม
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องหันมาหาก็ได้
พอได้ไปกินอยู่สนอม
ครับแม่นอันนี้ได้บ่ นี่ แม่ตะนออยู่ไหม
ห้อยเขาขุดจุดอันนี้พอแห้งพี่มาพี่
ไป
โอ้
ใส่ โป๊ะ อุ้ย
หลอกตาคน อุ้ย
มันคือนองามแท้นอนี่
สุดๆเลย
เอางามๆเด้อ เอาดีๆงามๆ
โอ้คนมาหาคือกันตัวนี้
นะ
<laughs> ว่าแต่มีสองคน
โอ้ยเพิ่นก็กินเป็นด้วยกันเนาะบ่แม่นมีแต่เฮาเนาะ งาม
ทางนางดิน
สองนอเด้นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเอาตัวเทิงก่อน
แม่น เฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บเด้อนี่พี่น้อง แม่นแท้หน่ออ่อนๆแบบนี้ผ่าเคิ่งแล้วเอาไปย่าง
อุ๊ย เอ้า ฝาแฝด
นะ เอาอีก
ห่วย
จึ๊ก ผ่าเคิ่งย่าง ซอสโรยหน้าหรือว่าชีสจั่งซี้
โอ้
ก็แซ่บ
อีหลีนะ
อีหลีแหล้วเนาะ
เฮ็ดปานฝรั่งแท้
เว้าเรื่องเมนูอาหารนี่ ไว้ใจผมโลด
อุ้ย สิเอาออกได้บ่ล่ะ
เอาได้ เอาได้
แน่นปานนี้ล่ะ
มึง
เอ้า เอ้า โอ้ย
อุ้ย พี่มันออกพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว
หอยอะ นางดิน
ผมว่าน้อยมา นี่
โอ้ มึงห้อยเขากลแน่ ห้อยเขาเจ้ากลแน่ มันก็หลุ่นจังสี่วะ
ก็นี่แหละที่เพิ่นเอา
อุ้ย แซ่บดับเบิล
นี่แหละมันแซ่บ อันนี้เด้หั่น
ไห้
นี่แหม ตัวน้อยอยู่นี่ นั่นแหละครับ นั่น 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 นั่นแหละ นั่นละแซ่บ เดี๋ยวเอาแม่ หาเขาก่อน นี่ นั่น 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 ขึ้นอยู่นั่น เห็นบ่นั่น
เขาเอาแล้วนี่
บ่ทันเอา
นี่เห็นบ่นี่
อุ้ย เอาแล้วอีหลี
โอ้ย ป้าบ่มือ
โอ้ย เฮามาซ่าโพดตัวสั่น หมดยัง
โอ้ย มีแต่ห้อยเขาหัก
ไป ก่อใหม่สั่น งาม อุ้ย หันแม่นดองหวานคือจั่งประเทศจีนนี่สุดยอดเลยดินี่
เนาะ แม่นอยู่
มา มา เป็นแบบหน่อไม้ทรงเครื่องจั่งซี้นะ
เมื่อกี้ก็ข้าวเปียกข้าวต้มแหม
อุ้ย สุดยอด แต่ว่าผมเฮ็ดบ่เป็นนั่นติ ท่านใดเฮ็ดเป็นบอกสูตรแหน่เด้อพี่น้อง
ให้เบิ่งเอาอยู่ในยูทูบเขาว่า
ยูทูบมีอยู่
คล้ายๆ ผักอิหยังกิมจิบ่ แม่นบ่
บ่ ผมว่าเฮ็ดแบบเดียวกันเลยกับผักกาดดองหวานนี่
นะ
ครับ
โอ้ย กำลังออกก็มี
พ่ออย่าไปถือหัวเพิ่นนะ ผมว่ามันเสียมหักไหม หมดยังนอ หมดแล้ว
ว้าว
หืย จึบ นอนนี่ได้บ่
ใช่
นั่น
นี่นะ
ครับ ลองขุดลงมึงกัน
คันสิเอาก็ได้ คันบ่เอาก็บ่ได้
น่ะ นี่อวบอัน นั่นดิ
กำลังเรียงมากระดานมาหาเฮาแล้ว
นั่นนั่นนั่นนอนหนึ่งข้างใน พูนพูน น้อยๆเห็นบ่
ใส่ ใส่วะ
นั่นแหม ช่องนี้แหม
ช่องไหนบ่มี
นะ นี่ได้เบิดแล้วพี่น้อง ตามจริงนะ พี่ มาเรื่อยๆ
ถืกหน่อหน่อยเนาะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
หน่อแฝดเอาโพด แฝดคือเลย บอก
ใส่ อ๋อ นี่ นี่แหม
นี่นะ
นี่ นี่
เห็นแล้ว บ่ได้เห็นหน่อนี่เด้
นะ
เห็นหน่อใน
เอามีด เอามีดวะ เออ ปาดเถอะ มองแก้โพด ที่สุดเลย ที่สุดเลย พี่น้อง มึงโลด
หวานหวาน
เฮ้ย อุ้ย จังได๋จังบ่เห็น
ตำตาอยู่
บางเทื่อพรางตาเด้อพี่น้อง บ่เห็นอีหลีเด้
เด้อ พอแล้ว
นี่ครับ
หาเห็ดแนวอื่น
สวยรวยเลย นี่หน่อน้อยๆแบบนี้ แนะนำให้ต้มทั้งเปลือก
ให้ต้ม
ให้ต้มทั้งเปลือกนี่แซ่บ
ไป หมานค่ะพี่น้อง ได้อีกแล้ว หน่อไม้แสบ หน่อไม้แหล่ หน่อไม้ม่วง หน่อไม้ไรเบอรี่ โอ้ย คิดแถว ไป กลับบ้านแล้ว มาหาซักผ้าซักแพรซักมุ้งค่ะพี่น้อง <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปย่างไปก่อนเลย เดี๋ยวผมถือไปเอง